Thank you so much, very much right now. Oh yeah. Wow. Thank you very much, อิงฟ้าวราหะ Yeah, thank you.
តមនេះចាត់ ចែងនេះចាត់ចែងនេះចាត់ចែង
Thank มาเหมือนเดิมไหมผมว่าไม่แล้วล่ะครับ อาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำพี่ไว้ก็เอาเขาด้วย
មកគៀខ្ញុំតិចមក
เมื่อกี้ยังบ่นหิวอยู่เลยนะครับ คนนี้บ่นหิวหิวหิวท้ายด้วยอิงฟ้าวราเหาะนะ ยอมแล้วยอม Right now. Oh yeah. Wow. Thank you very much, อิงฟ้าวราหะ Yeah, thank you.
តមនេះ ចាត់ចែងនេះចាត់ចែងនេះចាត់ចែង
Thank you.
កុំសួរច្រើនខ្ញុំដឹងពេលវេលាខ្ញុំត្រូវធ្វើ ហើយ
ไป แต่ละคน อิงฟ้ามีแต่คนชมว่าอยากให้หนูเดินแบบนี้ตอนรอบจริงนะครับ
เดี๋ยวเจอ
ป่ะเดี๋ยวเจอ เอ๊ะ เอ๊ะ จริตโสภาวอล์กนะครับ อาจจะชนกับเขาละ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เออ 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 เอ๊ะ เอ๊ะ
ต้องให้พี่วัดร้องขอบคุณแฟนเพลง
ไอ้นี่
พี่วัดคะขอเรียนเชิญ
រវ៉ាន់រវ៉ាន់រវ៉ាន់មកគៀខ្ញុំតិចមក
เมื่อกี้ยังบ่นหิวอยู่เลยนะครับ คนนี้บ่นหิวหิวหิว เออ ไป ไป เฮ้ เฮ้ เออ เออ ขอพาราด่วนนะครับมาส่งในฮอลที อันนี้คือจริตในการเดินโชว์ตัววันนี้นะครับ เป๊ะ เออ ให้คุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับว่า <laughs> นี่เพียงแค่หนึ่งแต่เราเจอถึง10จะเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้ยเนาะ เออ เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก เออเออ เออกรรมการอึ้งไปเลย พวกเขาจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมไหมผมว่าไม่แล้วล่ะครับอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ พี่ไว้ก็เอาเขาด้วย
วันนี้เขามาทำ challenge กันว่าเพลงนี้เดินยังไงให้สับ เขาใช้เพลงนี้แหละแต่เขาเดินยังไงให้สับ
คนหัวเราะใหญ่เลยพี่
អាំងព្រេង
นางงามเดินสายเหรอ
ស្ដាប់ខ្ញុំតិច
เออ เอ
ช่วย
เออ คือน้องๆน่ารักมากจนทีมงานบอกว่าฟังผมนิดนึงนะครับ
เป็นแบบ
ไม่ใช่ทีมงานเราด้วยนะทีมงานกัมพูชานะ
โอ้ ฉันละเจ็บหัว